รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำเกตเกล้า น้ำ
ความรู้คู่แฟชั่น
งามสง่า ในสยาม แหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามน้ำกระบือ เลื่องลือไกล เกต
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
เท่า ผ่องพันดัง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นสีผมทรงผมเทรนด์ผมเรามีมาฝากกันครับ โดยเฉพาะคำที่เขาบอกว่าสีสันทำให้โลกสวย นี่เป็นเรื่องจริงนะครับ และสีอะไรที่เหมาะกับตัวคุณ และสีผมนั้นทำยากหรือง่าย สีผมที่คุณอยากจะเติมเองที่บ้านทำไมทำแล้วไม่ได้ดั่งใจ วันนี้อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์มีคำตอบนะครับ แต่ตอนนี้เราพักกันสักครู่เพราะช่วงหน้ามีแบบผมนางแบบมารออยู่แล้วครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
เข้าสู่ช่วงเวลาดีๆแห่งการเรียนรู้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ และก็เป็นกูรูเรื่องเส้นผมครับ อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์แห่งสถาบันเกตเกล้า สวัสดีครับอาจารย์แม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
ครับ วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันครับ
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการทำสีนะคะ
ครับ
จะมีหลายคนที่ถามอาจารย์นะว่าทำสียากไหมคะ
ครับ
นะคะ แต่การถ้าซื้อสีไปใส่กันเองอะ ถามว่ายากไหมไม่ยากที่คุณใส่ แต่สีมันก็ไม่ได้อย่างที่คุณคิด
เพราะหลายๆคนจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมเห็นข้างกล่องเป็นสีนี้ แต่เวลาทำมาจริงๆ
ค่ะ
ไม่ได้อย่างข้างกล่อง
ค่ะ ไม่ได้อย่างข้างกล่องหนึ่งนะคะ สองคนที่มีผมงอกเนี่ย จะไปซื้อสีมาทำเอง
ครับ
แล้วก็กลัวไฮโดรเจน เพราะต้องย้อมบ่อยที่ทำสีดำเนี่ย อาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะขึ้นโผล่มาให้เห็น แล้วก็กลัวจะเห็นผมงอกเนี่ยหา
เพราะปกติหนึ่งเดือนผมมันจะยาวประมาณกี่เซนครับอาจารย์แม่
เดือนหนึ่งนะคะ ผมจะยาวอย่างน้อยสองเซน
โอ้อย่างน้อยๆหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ศูนย์จุดห้า ก็ต้องเห็นบ้างละแต่ถ้าคนแบบไม่มั่นใจในตัวเองก็จะเติมบ่อยเติมเติมแต่
เห็นแล้วนะคะ ถ้าทำสีดำจะต้องเติมบ่อย
และบางสีที่เอ่ออาจจะเป็นสีที่แบบไม่ได้มาตรฐานบ้าง
ค่ะ
ก็กัดหนังศีรษะ
ใช่สังเกตไหมคะ
แหม
คนที่ย้อม สีเองอะหรือไปทำตามร้านก็ตามที่สีดำ
ครับ ครับ
ทำบ่อยๆอะหนังศีรษะเนี่ยจะเป็นสีขาวเลย เพราะว่าโดนไฮโดรเจนบ่อยเกินไป
ครับ
นะคะก็คือเรื่องของการทำสี เพราะฉะนั้นถ้าการเรียนสีเนี่ยนะคะจะต้องรู้จักแม่สีรู้จักไฮโดรเจนมันคืออะไรต้องรู้เคมีว่าเป็นอย่างไร
ครับ
สนใจที่จะเรียนสีก็มาที่เกตเก้าของเราสอนให้ฟรีอยู่แล้วนะคะสำหรับช่างผมนะคะ
ครับ
แต่คนที่ไม่ได้เป็นช่างเราไม่ได้สอนให้
ครับ อ่าในฐานะที่ผมไม่ใช่ช่างผมนะครับ ก็ในสายตาแล้วก็ในความประสบการณ์ที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นได้ว่าสีผมมีความจำเป็นต่อเรามาก แต่บางครั้งการเลือกเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ
แต่เราจะรู้ได้ไงว่าสีนั้นเป็นสีปลอดภัยหรือไม่
ใช่ ค่ะ
ต้องมีความรู้เยอะๆ ชมรายการนี้เยอะๆ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพดีและทำสีผมสวยด้วย
ค่ะถูกต้องอย่างที่คุณโก้พูดเลยนะคะ
ครับ
วันนี้น้องอีฟมีนางแบบ
ครับ
ที่จะทำทั้งสีแล้วก็ดัดด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะไปชมกันเลยนะคะ
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้าน้ำเกตเกล้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะอีฟก็อยู่กับน้ำปั่นค่ะ เป็นผู้ชมทางบ้านที่สมัครมาในรายการของเรานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อีฟ
สวัสดีค่ะน้ำปั่น
ค่ะ
ที่น้ำปั่นสมัครมาเป็นนางแบบในรายการเนี่ย น้ำปั่นต้องการจะ make over ตัวเองหรือเปลี่ยนลุคตัวเองยังไงคะ
อ๋อใช่ค่ะคือน้ำปั่นมีปัญหาเรื่องเส้นผมมากเลยเพราะว่าเส้นผมของน้ำปั่นแบนแล้วก็แห้งอยากให้ผมมีสุขภาพดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนลุคค่ะ
คือสรุปเลยว่าน้ำปั่นเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผมเส้นเล็กแล้วก็ลีบแบนมาก
ใช่ค่ะ
คือดูไม่มี volume คือ
ใช่
ผมเนี่ยแห้งเสีย
ใช่
แต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะ มาในรายการของเราเดี๋ยวเราจะทำการ make over นะคะ เป็นการเปลี่ยนลุคให้น้ำปั่นให้เหมาะกับบุคลิก แล้วก็พร้อมทั้งดูแลสุขภาพเส้นผม จากผมที่แห้งเสียเนี่ยฟื้นฟูให้กลับมามีสุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ จะพาน้ำปั่นไปสระผมด้วยแชมพู Use Me First ก่อนค่ะ ค่ะหลังจากสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ถึงขั้นตอนการดีไซน์ทรงผมให้น้องน้ำปั่นแล้วนะคะ
ค่ะ
น้ำปั่นเนี่ยเป็นคนตัวเล็กจริงๆเป็นผู้หญิงที่บอกว่ารูปร่างค่อนข้างเล็ก แต่ว่าช่วงแขนช่วงไหล่เนี่ยจะค่อนข้างแบบอวบนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะดีไซน์ทรงผมให้เป็นผมที่สั้นขึ้นมาหน่อยนะคะ
ค่ะ
จะไม่ทำให้ไหล่ของน้ำปั่นเนี่ยดูใหญ่มาก เพราะว่าจะไม่ไปเน้นช่วงนั้นนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็จะได้ตัดผมที่แห้งเสียที่น้ำปั่นบอกว่ากังวลมากเพราะว่าสุขภาพผมเนี่ยเสียมากออกไปด้วย
ค่ะ
จะได้แก้ปัญหาสองจุดเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราหาความยาวผมของน้ำปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ทรงตามที่เราต้องการแล้วค่ะ แต่ต้องการทำให้ผมน้ำปั่นเนี่ยนะคะ มีเชฟมากขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะทำการดัดกันนะคะ ก็จะทำการ layer ผมค่ะ
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า เกตเกล้า น้ำของเจ้างามสง่า ในสยาม
ค่ะน้ำปั่นตอนนี้นะคะทรงผมของเราก็เรียกว่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แบบค่ะเพราะว่าเราจะทำการดัด Air Wave กันนะคะเพื่อเพิ่ม volume ให้กับเส้นผมน้ำปั่นจะได้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์การม้วนเนี่ยม้วนทุกวันอีกแล้วนะคะจะทำให้ผมเนี่ยมีลอนสวยเป็นธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องใช้ความร้อนม้วนค่ะในการดัด Air Wave ของอีฟในวันนี้นะคะอีฟก็จะเลือกโลชั่นในการดัดเป็น Updo Series ค่ะเพราะว่า Updo Series เนี่ยนะคะจะช่วยซ่อมแซมผมที่แห้งเสียของน้ำปั่นเนี่ย เรียกว่าฟื้นฟูให้กลับมามีสุขภาพผมที่ดีแล้วก็มีลอนที่สวยเป็นสปริงสวยค่ะ
งามดังไม้สวยดังใจได้ดังปอง เกตเอ๋ยเก
ดัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะรู้สึกแปลกตาใช่ไหมคะแต่ยังไม่เสร็จเท่านี้นะคะขบวนการของเรายังต้องทำสีด้วยค่ะถึงจะสวยครบสูตรนะคะ เดี๋ยวจะทำการทำสีให้น้ำปั่นเลยค่ะ
บริการด้วยน้ำใจเชิญมาทดลอง แล้วจะต้อง ประทับใจ ในเกตเกล้า ในเกตเกล้า
ตอนนี้นะคะก็ล้างสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูลอนผมแล้วก็สีผมกันนะคะ หลังจากที่เราสระผมทุกครั้งนะคะจำเป็นมากที่น้ำปั่นจะต้องใช้เป็นอินตาคีลาอาหารผมนะคะเพราะจะช่วยบำรุงเส้นผมของน้ำปั่นนะคะที่แห้งเสียเนี่ย ให้กลับมามีสุขภาพดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยใช้หวีซี่ใหญ่ค่ะ หวีนะคะ ผมจะไม่พันกันค่ะ หลังจากอาหารผมเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะใช้ตัวเซตนะคะเพื่อให้ลอนของเราเนี่ยอยู่ตัวมีสปริงแต่ไม่แข็งค่ะจะอยู่ตัวนุ่มๆนะคะด้วย Updo Elastic Curl นะคะ ใส่ให้ทั่วๆเลยค่ะ
เสริมความงามเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกต เกตเกล้า งามดังไทย ผ่องพรรณดังจันทร์ฉาย ช่วยเสริมแต่งความงามทั้งหญิงชาย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำปั่นสำหรับผมดัด Air Wave ของเรานะคะแล้วก็สีใหม่ด้วยค่ะ
อืมสีนี้เรียกว่าสีอะไรคะ
เรียกว่าสี Copper Red Blonde ค่ะ
อื
หลังจากนั้นค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็น linseed oil ค่ะ เล็กน้อยนะคะเพียงแค่สองหยดค่ะ น้ำปั่นสามารถใส่ได้ทุกวันเลยนะคะ แม้กระทั่งวันที่เราไม่ได้สระผมนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาน้ำปั่นก็สามารถใส่
อืม
linseed oil ได้ค่ะ แล้วขยำไปที่ลอนผมนะคะ จะทำให้ผมดูมีประกาย แล้วก็ผมดูนุ่มด้วยค่ะ
ตอนแรกที่มานะคะเอ่อรู้สึกว่าผมเสียมาก แล้วก็เป็นคนที่ทำลายเส้นผมมาก พอได้อาจารย์อีฟมาเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าเส้นผมดูมี volume มากขึ้น แล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้น ที่สำคัญคือหน้าม้า ที่สามารถจะปิดหน้าผากให้ดูดีขึ้นค่ะ ทรงนี้เป็นทรงที่รู้สึกว่าถูกใจแล้วก็โดนมากเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์อีฟมากนะคะ ที่เปลี่ยนลุคให้ดูดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ในสยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
งามสง่า
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเลยนะครับสำหรับคนที่บางครั้งไม่เคยตัดหน้าม้ามาก่อน
ค่ะ
แล้วพอตัดปุ๊บเนี่ยหน้าตาก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
ดวงตาดูกลมโต
ค่ะ
ส่วนเรื่องปัญหาที่บางครั้งด้านหน้าจะสูงเกินไปหรือผมบางเพราะบางคนผมนะจะเห็นว่าคนใกล้ชิดเยอะมากหนึ่งชอบใส่ที่คาดผมชอบรวบผมชอบแปรงผมและผมขาดตอนแรกคิดว่าเป็นไรผมไม่ใช่
คือไม่ได้ชอบแปรงผม ถ้าแปรงผมปัญหาจะไม่ค่อยมีเท่าไร
ครับ
ชอบใช้หวีไง หวีอย่างเงี้ย
หวีผิดประเภท
ใช่ ใช้หวีผิดประเภท
ครับ
ไปพบกับนางแบบของอาจารย์หน่อยดีกว่า
ครับ
มาในทรงที่ undercut
อืม
บ๊อบ undercut Just Matrix ค่ะ
ครับเชิญชมเลยครับ
หนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตเกล้า งามได้เท่า
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ ก็ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ค่ะ ก็เกี่ยวกับความสวยความงาม แล้วก็วันหนึ่งอะค่ะ ก็อยากจะเปลี่ยนสไตล์ แล้วก็มีเพื่อนแนะนำค่ะ เพราะเพื่อนเคยมาทำผมที่ร้านเกตเก้าเนี่ย แล้วก็ดูเขาเปลี่ยนไปเขาสวยมากเลย แล้วก็เลยถามว่าไปทำที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแนะนำมาค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแอ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
นสวัสดีค่ะโอ้โหมาตามสัญญาแล้ว
ใช่แล้วค่ะอาจารย์
อืม อืมอยากตัดผมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอาจารย์
เปลี่ยนลุคนะคะน้องแอน
ใช่ค่ะเปลี่ยนเลยค่ะ
หน้าตัดจริงๆเลยอ่ะ
อืม
แล้วจะตัดให้ดูเก๋ด้วยนะดูสิได้เลยไปสระผมกันนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้โหตอนเปียกน้ำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พันกันเลยนะสั้นแค่เนี้ยไม่ค่อยได้บำรุงแล้วสิ
อืมใช่ค่ะ
เหมือนเกล็ดผมอ่ะมันมันไม่เรียบนะคะเดี๋ยวใส่ liquid pack
อืม
ค่ะให้ทั่ว ใส่ปุ๊บเราต้องค่อยๆแบ่งหวีทีละน้อยค่ะ
อืม เอาละ
ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะหน่อยก็จะตัดเป็นบ๊อบเทไปข้างหนึ่งนะคะหรือเป็นบ๊อบ asymmetric นั่นเอง แต่เริ่มตั้งแต่ด้านหลังเลยไม่ใช่เป็นเฉพาะด้านข้างซ้ายขวาที่ไม่เท่ากันนะคะจะเริ่มเฉลียงตั้งแต่ท้ายทอยไปเลยค่ะ
งามสง่า ใน สยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำ
โอ้แค่แบบว่า ตัด ยังไม่ทำสีนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เป่าๆให้แห้งเพื่อที่จะทำสีนั่นแหละ ถ้าเป็นทรงแล้วหน้าตาสดใส
อืม ใช่ค่ะย้อนวัยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเริ่มทำ ไฮไลท์ให้แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเลือกสีกันหลังจากที่ไฮไลท์เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
การทำไฮไลท์นะคะของน้องแอนเนี่ยก็จะใช้เป็นคอมเมต้าบลูนะคะชนิดไร้ฝุ่นนะคะค่ะจะผสมกับบาซามิโก้ชนิดอ่อนโยนนะคะที่มีส่วนผสมของนมเข้าด้วยกันค่ะ
เกตเอ๋ยเกตเกล้า เกตเกล้า เหลือจะกล่าวนำเป็นหนึ่งไม่มีสอง บริการด้วยน้ำใจ
ไม่อยากจะบอกเลยนะว่าอิทธิพลของสีผมและทรงผมมันเปลี่ยนนะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกไหมคะ
มากมายค่ะ
มากมายอันนี้ยังไม่เสร็จนะจะทำสีกันก่อน
อืม อ๋อค่ะ
นะคะตอนนี้ก็จะผสมสีกันแล้วจะมีตัวบำรุงนะคะเช่น ชาขาวนะคะแล้วก็
อืม
มันเป็นน้ำมันที่อยู่ตรง ดอกกล้วยไม้
อ๋อค่ะ
บำรุงเส้นผมเรานะคะแล้วก็โปรตีนมิลค์ที่อยู่ในบาซามิโก้นะคะเดี๋ยวพี่เอใส่ผสมลงไปด้วยกันเลยนะคะ บอกแล้วว่าผมพาไป
ค่ะ <laughs>
เพราะหน้าเขา ตามผมไปแล้วเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปแอบแต่งหน้ามาแล้ว
ใช่แล้ว
ก็จะใช้เป็นอาหารผมในวันๆนะคะ
ค่ะ
นี่ประมาณแค่นี้ใส่ทั่วเส้นผมนะคะ แล้วก็เป่าผมได้เลยค่ะ
และสถานเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำระบือ
เป่า
เลื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตกล้า
โอ้โห เห็นสีชัดไหมคะ
มากค่ะแบบ
เป็น ล้ำลึกมากทะเลแปซิฟิกไง
ใช่ ยังงงอยู่ว่านี่สรุปกี่สี <laughs> ปกติเคยทำสีเดียว
แค่นี้ไม่พอถึงมันจะอยู่ดีเงางามสวยงามเด้งขนาดนี้แล้วพี่จะเติม linseed oil ให้โครงสร้างผมแข็งแรงอีกค่ะ อยากให้น้องแอนสะบัดให้ดูอะว่าบ๊อบมันยังอยู่ดีไหม
อืม โอ้โฮ
ได้นะ
ได้อยู่
จะกล่าว นั้นเป็นหนึ่งไม่มีสอง บริการด้วยน้ำใจเชิญมาทดลอง แล้วจะต้อง
ตอนแรกที่เข้ามานึกว่ามีแต่คนนึกว่าเป็นคุณป้าค่ะ แต่พอหลังจากที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีแต่คนบอกอุ๊ยป้าคนนั้นหายไปไหนแล้วค่ะ ก็คือเข้ามาเนี่ยผมเนี่ยหยาบกระด้างแล้วก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจค่ะ มาที่ร้านนี้นะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์หน่อยมากๆเลยนะคะ ที่ดูแลนะคะ ปรับบุคลิกภาพให้เป็นอย่างดีค่ะ ทำให้รู้สึกประทับใจมากค่ะ
ต้องบอกว่าเปรี้ยวแบบเลือกได้ เพราะบางครั้งเวลาเราส่องกระจกเนี่ยจะเห็นได้ว่าบางทีมุมขวานะเราจะดูดีกว่ามุมซ้าย ดังนั้นก็อ่ะ undercut ข้างเดียวเอาไว้ถ่ายโซเชียลได้
ใช่
นะครับ ก็เปรี้ยวดีครับ เป็น just matrix
ใช่ค่ะ
นะครับ เป็นเลขาคณิต
สั้นข้างยาวข้างเก๋ๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีความสำคัญมากเลยค่ะ ที่เราจะออกแบบหรือแนะนำลูกค้าให้ถูกใจได้ก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจ อยากจะมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องความงาม อยาก make over บ้าง สามารถติดต่อทางรายการได้ทางไหนบ้างครับ
ค่ะติดต่อมาที่โรงเรียนนะคะ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด สี่ เก้า ถึง ห้าสอง แม้แต่ว่าคุณต้องการมาทำฟรีก็โทรมาได้
อืมเพราะว่าต้องบอกว่าทางเราเนี่ยทำให้ฟรีนะครับแต่ต้องโทรมาจองก่อนเท่านั้นเอง
นะคะ ค่ะ โทรมาก่อนนะคะ
ครับ
ที่โรงเรียนนะที่จะมาทำฟรีก็มาตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ
ครับ
โรงเรียนจะปิด สามโมงเย็น
ก็ที่พหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง
ค่ะ
มีทั้งที่ตั้งของโรงเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงบริษัทล่ะครับ
บริษัทนะคะ ก็สนใจเรื่อง Product
ครับ
หรือมีปัญหาเรื่องการทำสีผม การดัดผมไม่หยิกนะคะ ก็จะมี
ครับ
technician แนะนำให้ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ถึง แปด และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า หก สี่ หก สาม ถึง ห้า ค่ะ
ครับ สมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าอาคารด้านในจะเป็นโรงเรียนดูแลโดยอาจารย์หน่อยแล้วก็ทีมอาจารย์ครับ ส่วนด้านตรงข้ามจะเป็นบริษัทดูแลโดยอาจารย์แม่ แล้วก็ทีม technician นะครับ ส่วนตึกหน้าสุดครับ อาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานมืออาชีพเช่นกันครับ โทรมาจองก่อนนะครับว่าจะตัดกับอาจารย์หนูอาจารย์หน่อยนั้นเพราะไม่งั้น walk in ไม่ได้เจอแน่นอน เบอร์ตึกด้านหน้านะครับ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า และ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ครับ ทุกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดต่อได้ทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการเรียน หรือว่าจะมาเป็นแบบผมฟรีนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ อยากดูรายการของเราย้อนหลังง่ายมากครับ ไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเกล้า ดอท คอม หรือจะเข้าไปที่ Facebook นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ Search พิมพ์เป็นภาษาไทยว่าโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้า พิมพ์เป็นภาษาไทยคลิกไลค์เป็นเพื่อนกันนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา และอาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
น้ำระบือ เลื่องลือไกล เกตเอ๋ยเกตเกล้า